5 เรื่องจริง ร็อคขวัญลดาผู้คว้ามงกุฎมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส 2020 ในช่วงท้ายปี 2020 นี้ ต้องบอกเลยว่าเหล่าเวทีการประกวดนางงามต่างๆนั้น ค่อนข้างที่จะดูเดือดมากเลยทีเดียว หนึ่งในนั้นก็คือเวทีมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส 2020 โดยเวทีมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส 2020 นี้ ผู้ที่คว้ามงกุฎชนะเลิศไปครองได้แก่ ร็อคขวัญลดา อดีตรองอันดับหนึ่งของเวทีมิสทิฟฟานี่เช่นกัน โดยในปีนี้เธอขอกลับมาต่อสู้เพื่อคว้าชัยอีกครั้ง หลังสะสมประสบการณ์ความสามารถต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมให้เหมาะสมแก่ตำแหน่ง ดังนั้นแอดมินจะมาขอเปิดเผยเรื่องราว 5 เรื่องจริง ร็อคขวัญลดา ผู้คว้ามงกุฎมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส 2020 จะมีเรื่องราวไหนบ้างมาดูกันเลยจ้า อันดับหนึ่ง เปิดชีวิตในวัยเด็ก ชาวเน็ตหลายคนอาจสงสัยว่า สาวร็อคขวัญลดานั้น รู้ตัวเองตอนไหนว่าไม่อยากเป็นผู้ชาย ซึ่งเธอนั้นก็เคยเปิดเผยว่า ตั้งแต่ตอนช่วงอนุบาล2ที่เธอนั้นชอบเล่นตุ๊กตา ชอบเล่นหนังยาง ชอบเล่นกับผู้หญิง แต่ทางพ่อแม่ก็อยากให้เป็นผู้ชายมากกว่า แต่ก็ไม่ได้กีดกันอะไร จนสุดท้ายนั้นก็มีการยอมรับในสิ่งที่ลูกเป็นนั่นเอง
อันดับ
ที่ 2 เธอเคยเล่นหนังที่เมืองจีน เรียกได้ว่าปังเอามากๆอย่างแท้จริงเลยจ้าสำหรับสาวร็อคขวัญลดา เพราะเธอนั้นเคยได้รับโอกาสที่ดีเอามากๆ โดยได้เล่นภาพยนตร์เรื่องสิ้นหลินไถเหมยลี่ มีฉายที่โรงภาพยนตร์และแอปจีนจากนั้นก็มีงานอีเวนต์
นอก
งานพรีเซนเตอร์ที่เมืองจีนอีกด้วยละจ้า อันดับที่ 3 เธอสวยจริงโดยไม่พึ่งมีดหมอ เห็นสาวร็อคขวัญลดามีใบหน้าที่สวยเป๊ะ จนสาวๆนั้นต้องอิจฉาแบบนี้ ความจริงแล้วก็คือของแท้แม่ให้มากันเลยจ้า ไม่มีการพึ่งมีดหมอศัลยกรรมแต่อย่างใด โดยเธอนั้นเคยแค่จัดฟันเท่านั้นเองละจ้า เรียกได้ว่าสวยสุดปังแบบแท้จริงเลยนั่นเอง อันดับที่ 4 เธอเคยเป็นอดีตแค่รองอันดับหนึ่งสำหรับสาวร็อคขวัญลดา เธอนั้นก็เคยเข้าประกวดเวทีมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส 2017 มาแล้วนะคะ แต่ครั้งนั้นเธอกลับพลาดมง ไม่ได้ แต่ครั้งนั้นเธอกลับพลาดมง ได้รับแค่ตำแหน่งรองอันดับหนึ่งมาครอง ซึ่งผู้ชนะเลิศในปีนั้นก็คือ สาวโยชิ รินรดานั่นเอง เรียกได้ว่าในปีนั้นถือเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดเอามากๆกันเลยทีเดียว อันดับที่ 5 เธอกลับมาคว้ามงกุฎมิสทิฟฟานี่ และในเวทีมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส 2020 นี้ สาวร็อคขวัญลดา ก็ขอกลับมาสู้ต่ออีกครั้ง จนสามารถคว้ามงกุฎมาครองได้สำเร็จ จนได้รับตำแหน่งมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส 2020 พ่วงด้วยกับตำแหน่ง Healthy Star และ Miss Photogenic อีกด้วยนั่นเอง